ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่านเลื่อนมาเห็นคลิปนี้อาจเป็นเพราะบุญบารมีที่เรามีร่วมกันในอดีตชาติ ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปก็ฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ภาพรวมดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่สำคัญสำหรับคนเกิดวันอังคารดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวส่งพลังให้คุณมีแรงผลักดันกล้าคิดกล้าทำและกล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อย่างชัดเจนปีนี้ดวงชะตาโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง แต่มีบางช่วงที่พุ่งทะยานขึ้นได้สูง และบางช่วงก็อาจต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องความใจร้อนและการตัดสินใจไวเกินไป ปีนี้จะมีจังหวะที่คุณต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ เกี่ยวกับงานการเปลี่ยนเส้นทางชีวิต หรือความสัมพันธ์บางอย่างดังนั้น การใช้สติและความรอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณผ่านพ้นช่วงต่างๆไปได้อย่างมั่นคง สอง ดวงการงานคนเกิดวันอังคารปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองจุดหนึ่ง สำหรับคนทำงานประจำ ปีนี้เป็นปีที่การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีแรก ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม จะมีโอกาสให้คุณได้โยกย้ายตำแหน่งเปลี่ยนทีมงานหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ ที่มีความท้าทายและความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น จุดเด่น คุณจะมีพลังและความกล้าในการรับงานที่คนอื่นไม่กล้าทำ และนั่นจะเป็นจุดที่เจ้านายหรือผู้ใหญ่ จะเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณอย่างจริงจัง จุดควรระวัง อย่าหุนหันพลันแล่น หรือพูดแรงใส่เพื่อนร่วมงานการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงอาจทำให้เกิดศัตรูโดยไม่รู้ตัว เดือนที่ดีเรื่องงานมีนาคม มิถุนายนตุลาคม เดือนที่ควรระวังมกราคมสิงหาคมธันวาคม สองจุดสอง สำหรับเจ้าของธุรกิจ ผู้ประกอบการ ปีนี้คือปีของการลงทุนใหม่ และขยายกิจการถ้าคุณมีแผนจะเปิดกิจการใหม่ หรือต่อยอดธุรกิจเดิมปีนี้สามารถทำได้ โดยเฉพาะช่วงมิถุนายน ถึงเดือนกันยายน จะมีช่องทางทำเงิน หรือ partner ดีๆเข้ามาช่วยผลักดัน จุดเด่นการเจรจาการทำงานร่วมกับต่างชาติ หรือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจมาก จุดควรระวัง การลงทุนที่เสี่ยงสูง โดยไม่ศึกษาให้ดีโดยเฉพาะช่วงปลายปีอาจมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่คุณควรเฝ้าระวัง กลยุทธ์เสริมดวงงาน พกหินไพไรไว้กับตัวช่วยเสริมพลังการเจรจาและอำนาจในการตัดสินใจ มันสวดมนต์บทพาหุงก่อนออกจากบ้านหรือก่อนมีการประชุมใหญ่ สาม ดวงการเงินคนเกิดวันอังคารปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้การเงินของคุณเริ่มมีเสถียรมากขึ้นจากปีที่ผ่านมาหากคุณมีหนี้สิน จะเริ่มทยอยเคลียร์ได้หรืออย่างน้อยคุณจะเริ่มวางแผนทางการเงินได้ดีขึ้น สามจุดหนึ่ง รายได้ คนทำงานประจำมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ จาก โอ ที โบนัส หรือการทำโปรเจกต์พิเศษ คนทำอาชีพอิสระจะมีจังหวะที่งานเข้ามาไม่ขาดสายแต่ต้องบริหารเวลาให้ดีมิฉะนั้นจะเหนื่อยจนสุขภาพทรุด เจ้าของธุรกิจมีแนวโน้มสร้างรายได้จากช่องทางใหม่ โดยเฉพาะออนไลน์ หรือการใช้เทคโนโลยีในการขาย สามจุดสอง รายจ่าย แม้รายได้จะดีขึ้นแต่ปีนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่น การลงทุนด้านที่อยู่อาศัยรถ หรืออุปกรณ์ทำงาน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวผู้สูงอายุหรือค่ารักษาพยาบาล การเดินทางหรือท่องเที่ยวพักผ่อนบ่อยครั้งเพราะต้องการหนีความเครียด เดือนที่มีโชคลาภเรื่องเงินกุมภาพันธ์ กรกฎาคม พฤศจิกายน เดือนที่ควรระวังการเงินเมษายน สิงหาคม ธันวาคม เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงหรือบริจาคแสงสว่างให้วัด ใช้กระเป๋าสตางค์สีแดงทองเสริมโชคการเงินสำหรับคนเกิดวันอังคาร สี่ดวงความรักคนเกิดวันอังคารปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่จุดหนึ่ง คนโสด ปีนี้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น โดยธรรมชาติ โดยเฉพาะเมื่อคุณโฟกัสกับงานและชีวิตของตัวเองความมั่นใจที่เปล่งออกมาจะดึงดูดคนดีๆเข้ามา มีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางการทำงาน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้เริ่มความสัมพันธ์กับคนที่ต่างวัย หรือมีความคิดต่างแต่กลับเติมเต็มกันได้ดี เดือนที่มีเกณฑ์พบรักใหม่ มีนาคม มิถุนายน ตุลาคม สี่จุดสอง คนมีคู่แต่งงานแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงทดสอบความมั่นคง โดยเฉพาะครึ่งปีแรกคุณและคนรักอาจมีเรื่องให้ต้องพูดคุยปรับตัวหรือแม้แต่มีอารมณ์ไม่เข้าใจกัน ช่วงกลางปีจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะถ้าทำกิจกรรมร่วมกันหรือมีแผนการเดินทางด้วยกัน ระวังเรื่องมือที่สามหรือความหึงหวง โดยไม่มีเหตุผล เดือนที่ดีต่อความรักกุมภาพันธ์ กรกฎาคม กันยายน เดือนที่ควรระวังทะเลาะความขัดแย้ง มกราคม พฤษภาคม ธันวาคม เคล็ดลับเสริมความรัก หมั่นทำบุญคู่หรือถวายของเป็นคู่เช่นแจกันคู่เทียนคู่ สวดบทเมตตาใหญ่และอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้านความรัก ห้า ดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้สุขภาพคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยรวมแต่จะมีอา